สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ sacondary dominant นะครับ วิธีแบบบ้านๆนะครับ เราเชิญชมกันเลยครับ
ครับใน sacondary dominant นะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดนะครับ ชนิดที่ หนึ่ง คือ ห้า เซเว่น นะครับ ชนิดที่ สอง เจ็ด full dim เซเว่น ครับ ชนิดที่ สาม คือ half half เซเว่น นะครับ half dim เซเว่น นะครับ ทีนี้เราลองมาทำกันเลยนะครับ ก็คือ ห้า เซเว่น ของเออสองนะครับสองแล้วกันครับ ของคีย์ C นะครับ เราก็อย่างแรกนับจาก C ขึ้นมาสองนะครับ ก็คือโดเรผมจะนับเป็นตัวโน้ตไทยนะครับ ง่ายๆนะครับ C ก็คือโด D ก็คือเรนะครับ ครับได้เรทีนี้เราก็มาดูว่าคีย์ D เนี่ยติดกี่ sharp นะครับ ก็คือติดฟาโดนะครับ เราก็เขียนไปเลยครับฟา sharp โด sharp ทีนี้เราก็จากนับเรขึ้นไปห้านะครับ ก็คือเรมีฟาซอลลาอ่ะได้ลานะครับ เราก็เขียนไปลาทีโดโดเรมีมีมีฟาซอลทีนี้เรามาดูครับว่าที่เราได้ตามเนี้ยคือติด sharp อะไรบ้างครับ ทีนี้ติดโดครับอย่างแรกนี่ครับ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือดูสูตรตามนี้นะครับ คือนับตามแป้นเปียโนเปียโนนะครับ ตามนี้ก็คือนับยังไงวิธีนับก็คือลาไปโดครับ คือนับสี่ครับ ลานี้ครับ ไม่นับตัวมันเองนะครับ เราต้องนับตัวถัดไปนะครับ ก็คือจะต้องเป็นนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ก็คือได้เป็นโดโด sharp นะครับ เราก็ใส่ไปเป็นโด sharp ก็คือใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปนับตั้งแต่โด sharp ไปมีนะครับ เราก็ไม่นับที่ตัวมันเองนะครับ ทุกครั้งนะครับ ก็คือหนึ่งสองสามไม่ติดอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ต่อไปครับจากมีไปซอนนะครับหนึ่งสองสามนับไปสามนะครับ จากนี้ครับ อันนี้คือสูตรของห้าเซเว่นนะครับ ต่อไปครับ เป็น ต่อไปครับ เป็นอ่ะคีย์ C เหมือนกัน เป็นเจ็ด full dim เซเว่นนะครับ ของเอ่อห้าแล้วกันครับ ตั้งแต่โดนับขึ้นมาห้าครับโดเรโดเรมีฟาซอนอ่าเราได้ซอนนะครับ ได้ซอนทีนี้แล้วก็มาดูครับว่าซอนติดแฟลตอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะติดทีมีลาเลซอนโดนะครับ แล้วก็เขียนไปเลยครับทีมีลาเลซอนโดนะครับแล้วก็นับตั้งแต่ซอนขึ้นไปเจ็ดนะครับซอนลาทีโดเรมีฟาอ่ะเราได้ฟานะครับ ฟาซอนลา ลาทีโด โดเรมี นี่นะครับ ทีนี้เรา ก็ดูว่า ติดแฟลตอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ ลาอ่ะนี่ครับใส่ไปติดแฟลต ลา โด ติดครับ มีติด อ่าถ้าเป็นอย่างนี้จะคือจะเป็น half dim แล้วนะครับอันนี้คือคำตอบของ half dim และเราต้องการ full dim นะครับ โจทย์ของมันเราก็ไปดูนะครับ อ่าเราดูตั้งแต่โดเลย นะครับโดเป็นโดแฟตนะครับ ก็คือโดแฟตจะอยู่ตรงนี้อ่าเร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 าจะไม่ไปนับที่ตัวครับ เราก็นับนี่เลยครับ หนึ่ง สองสาม อ่ะได้เป็นมีแฟตนะครับแต่เราต้องการให้เป็น half dim ครับ คือเราก็ ใส่แฟตเพิ่มทีนี้ก็เป็นคำตอบของ เอ่อ full dim นะครับอันนี้คือคำตอบของ full dim เซเว่น นะครับ ทีนี้ผมมีตัวอย่างเพลงให้ดูนะครับ เชิญชมเลยครับ